สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ พี่นพรถดั้มซิ่งนะครับ
โอ้ จะเปลี่ยนชื่อช่องใช่ไหม
วันนี้ ครับ
เออ
วันนี้ก็
อนาคตนะครับ
มีอะไรจะโชว์ครับ
เออ มีอะไรจะโชว์ <laughs>
นี่ก็
อนาคตช่องรถดำสุรินทร์นะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นพี่นพรถดั้มซิ่งนะครับผม รถดำสุรินทร์ก็จะเปลี่ยนชื่อนะ ช่องพี่นพเอาเอาลงมา
วันนี้ก็ซื้อจักรยานมาครับ
ใครซื้อ
พ่อซื้อให้
<laughs> พอซื้อให้ อันนี้เอาไว้ขี่ไป ปั่นไปโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ปอะไรละ
ปหก
ปหกโอ้ปีหน้าก็จะขึ้นมหนึ่งแล้วครับ นี่ ไหนลองขี่ดูไป สองพันครับนี่
ขี่สบายมาก
ฮะขี่สบายไหม
ขี่สบาย
โอ้ ดีนะไม่ร้องเอามอไซค์ แต่ถ้าร้องเอาก็ไม่ซื้อให้หรอก <laughs> ไปเรื่องขี่ไปดูคอนกรีตนะ ดีนะที่ไม่ร้องเอามอไซค์ ผมไม่สนับสนุนนะมอไซค์นะครับมันอันตราย แต่ก็ ถือว่า เขา ก็เป็นเด็กดีอยู่นะ ระวังรถนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านจรวยครับผม มาซื้อจักรยานให้ พี่นพ นี่ สองพันบาท
ขี่ ดี
ขี่ดี
ครับ
ไม่ใช่ขี่จักรยานหรอ แมวแมว <laughs> ให้ลองปั่นไปไกลดูดิ วัยรุ่นขนาดนี้นี่ร้องเอามอไซค์แล้วสมัยผมนะ โอ้อยากได้มอไซค์ ก็ เห็นเพื่อนมีก็อยากมีตามเพื่อน พ่อแม่ก็ต้องวิ่งไปซื้อให้
นุ่ม
ขี่ดีไหม
ดีดีอ่ะ
สองพันก็ไม่แพงแล้วเนาะ ไม่น่าแพงหรอกสองพัน แต่ไม่รู้จะทนหรือเปล่า ปิดเทอมเหรอ
ไม่อะ
อ้าวทำไมไม่ได้ไปเรียน
เพื่อนโดนกักตัวแล้ว
โควิด อืม บ้านใจรวยก็ เป็นบ้านที่ เงียบๆสมัยนี้สมัยแต่ก่อนคลึกครื้นนะ สมัยผมวัยรุ่นนี่ สมัยผมวัยรุ่นนี่อู้วัยรุ่นนี่ชอบรวมตัวกันนะครับ รวมตัวกัน มีมอไซค์ ทุกคนนะครับ ก็แว้นครับแต่ก่อนแว้นนะครับ ทุกวันนี้ ไม่รู้ยังไงนะ ทุกวันนี้เขาเล่นรถยนต์กันหมดแล้วมั้ง วัยรุ่น มันก็ตามยุคตามสมัย แต่ลูกผมนี่ไม่ซื้อมอไซค์ให้หรอกอยากได้ไหมมอไซค์
ก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
แต่จะเอารถกระบะดีกว่า
โอ้โหจะเอารถกระบะ อืม ไม่ถ้าเราเรียนมัธยมเราก็เอ่อนั่งรถรับส่งไปก่อนอืมเราเรียนจบ เดี๋ยวถ้าเรียนจบจะเรียนถึงไหน
มหกเลย
มหก จบมหกก็เดี๋ยว ให้ทำ YouTube เป็นหลักเป็นแหล่งเลยเป็นทางการ ไปไปให้ อาหารวัว ก็อนาคต ก็จะให้เขาเป็นเหมือนพี่นนท์แหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหรือเปล่า แต่พี่นนท์ก็ ถือว่า เขาดูแลตัวเองได้แล้วนะครับไม่ต้องให้เงินเขาใช้ละ เขาหาเงินเองได้ ก็ สบายใจไปคนหนึ่งครับก็เหลือคนนี้แล้วก็ อีกคนก็อยู่กรุงเทพครับน้องเป็นหนึ่ง อะไรอ่ะ
อาหารวัวครับ
อาหารวัว มันคืออะไร
มันคือหญ้าบด
หญ้าบด อืม ยกไปทั้งหมดไม่ได้เหรอ
ได้แต่แกะไม่ใช่
ไป ดำมาดำ ไป ชีวิตบ้านๆล่ะครับ นี่ ไม่ได้เลิศหรูอะไรครับ ดำ สบายน้อยเองนี่ นี่ ก็ หน้าที่ของนบก็นี่ให้อาหารวัวนะครับอยู่บ้านช่วยปู่ช่วยย่า แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่ผม เคยอยู่ตั้งแต่เด็กนะครับเป็นบ้านสองชั้นครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็คือ รื้อออกนะครับรื้อออก ทำเป็นคอกวัวแล้ว แต่ก่อนอยู่นี่แหละนะครับสมัยเด็กๆบ้านตรงนี้ ตั้งแต่ผมอยู่นี่ใช้ตะเกียง ยังไม่มีไฟไฟฟ้าใช้นะครับ ก็ แม่ก็ ถมถมพื้นเอ้ยถมดินฝั่งโน้นครับแล้วก็สร้างบ้านใหม่ ฝั่งนี้ก็ รื้อออกนะครับ มีกี่ตัว
มีสองตัว
สอง โอ้วัวสวยอยู่นะ วัวที่บ้านผมไม่เป็นโรคนะ อืม อันนี้ใครบด
ปูบดครับ มีเครื่องมีเครื่องบด
ปูบด เครื่องบดผมเอามาให้ เอามาจากบ้านเสียตินเสียตินซื้อไปก็ไม่ได้ใช้ เทหมดเลยเหรอ
ใช่ครับไว้อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนู้นด้วย
อืม อันนี้หญ้าอะไร ฮะหญ้าเนเปียเหรอ
ครับ
ไป ตอนนี้ที่บ้านก็เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ ตอนนี้นี่นะครับ วัวหลายพื้นที่เป็นโรคครับแต่ว่าที่บ้านผมไม่เป็นนะครับ ขี้ก็เอาไปใส่นาได้นะครับหรือว่า ตากแห้งแล้วก็อัดเม็ดขายได้นะครับขี้วัว <coughs> ถ้าเลี้ยงเยอะๆนะ ผมไปเห็นหมู่บ้านหนึ่งครับเขาเลี้ยงเยอะมากครับเขาไม่ขายเลยนะ เขาจะเลี้ยงแล้วก็ตากขี้บด บดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับขาย กระสอบละเท่าไหร่นะร้อยกว่าบาท อยู่ที่สีขอครับ เป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะมาก เลี้ยงขายขี้ครับ พาไปดูจิ้งหรีดหน่อยไป แต่ก่อนก็มีกบ เลี้ยงกบเลี้ยงเยอะมาก ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
มีบ่อเดียว
เนี่ย เนี่ยเหรอ ไหนอะ อบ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  มีนิดกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อคืนฝนตกอึ่งเยอะมาก สวนผมนี่จะเป็นสวนที่มีอึ่งเยอะครับ อึ่งเยอะครับนี่อยู่ในสวนมะพร้าวฝั่งนี้ นี่โรงจิ้งหรีด มีหนูด้วยใช่ไหม
มีทั้งหมดเลย
แต่ก่อนจะเลี้ยงแบบพื้นซีเมนต์ครับเดี๋ยวนี้เลี้ยงเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ทำเขาเรียกทำอะไรนะเนี่ยทำเป็นกล่องเลี้ยงนะครับเป็นกล่องมันจะดูแลง่ายครับ นี่อันนี้เพิ่งฟัก น่าจะได้สัปดาห์หนึ่งแล้วครับนี่ตัวเล็กๆ
ทำแบบนี้มันไว้กันพวกจิ้งจกอะไร
กันจิ้งจกกันนกได้ครับไปแล้วก็ดูแลง่ายปิดประตูก่อน คือจับง่ายครับ มันพื้นที่แค่นี้จับง่าย ถ้าพื้นที่ใหญ่จะจับยาก บรรยากาศธรรมชาติครับ ไก่ก็เยอะครับ
มีเลี้ยงไก่ด้วยหมูด้วย
ขายไม่ได้ครับเอ่อตอนนี้ไก่ขายยากมาก เขมรไม่ซื้อ อันนี้จะเป็นรังหนู หนูปุ๊ก เปิดได้ไหม
มีอยู่
ไหนอะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่ เห็นไหมไป เดี๋ยวดำพาทัวร์มะนาว ต้นลำดวน ต้นสัก นี่บ่อกบเก่าร้างแล้ว น่าจะทุบออกทำอย่างอื่นเอ้าไอ้ดำไปเล่นน้ำเปล่า นี่ โอ้นี่เป็นบ่อซีเมนต์ครับ ไม่ได้ใส่กล่องนะครับเป็นตัวดำสีดำ นี่ เลี้ยงหญ้าครับสีดำ แต่ก่อนเลี้ยงเยอะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่าไม่มีคนงานมาช่วย บ่อนี้ก็สร้างหมดแสนหนึ่งนะ เยอะอยู่ เอา ดูพอเป็นพิธีไปครับ
นี่ถมปลูกหญ้าหมดเลย
ฮะ เอ้า ไอ้ใครมาถมให้นี่ ฮะ เนี่ยตอนนั้นที่ผมมาถมอ่ะ ถมได้นิดเดียวนะ แล้วก็ดินหมดอันนี้ใครมาถมให้
ตอนนั้นน่าจะ
ฮะ
อัดดินมาถมให้
อีไม่ใช่หรอก
จำได้ไหมถม
ตอนนั้นที่พวกพ่อมาถมมาถมได้นิดเดียวนี่ใครมาถมต่อเนี่ย เสียเต้หรือเปล่า นี่ปลูกหญ้าครับ เอ้า โอ้ยังอยู่โรงเรือนฝั่งนู้นจะเป็นของไก่ นี่แต่ก่อนตรงนี้เป็นสระนะครับ ดำ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สระลูกนี้น่ะสมัยนั้นนะพ่อผมเอารถไถดันนะ <laughs> เอารถไถ เอ็ม เก้าพัน ดัน ไม่มีแมคโครมาขุดให้ คลิปนี้ก็บายบายครับ อยู่แบบนี้แหละสบายนะอยู่แบบบ้านๆ อ่ะดำ สบายนะมึงนี่